เมื่อวันที่ สี่ เมษายนที่ผ่านมา ณ บริเวณแฟชั่นฮอลล์สยามพารากอน ดี เอ พี พี แบรนด์แฟชั่นน้องใหม่ภายใต้แบรนด์ Dapper และ Frontage Music Label ค่ายเพลงสุดฮิปน้องใหม่ภายใต้สังกัดแกรมมี่ ได้ร่วมแถลงข่าวเปิดตัวโปรเจกต์ ดี เอ พี พี X Frontage ซึ่งเป็นโปรเจกต์ร่วมพิเศษระหว่าง ดี เอ พี พี และ Frontage ถือเป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่มีการร่วมมือกันระหว่างแฟชั่นและเพลงอย่างเต็มรูปแบบภายในงานมีสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติมาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง และได้มีการจัดแสดงสินค้าจาก ดี เอ พี พี Collection ใหม่ พร้อมโชว์มินิแฟชั่นคอนเสิร์ตจากศิลปินค่าย Frontage เพื่อสร้างบรรยากาศให้เพลิดเพลินและเป็นการเปลี่ยนมุมมองในการนำเสนอแฟชั่นรูปแบบใหม่
รักที่แท้จริงเอารักที่เฝ้ารอบอกฉันได้ไหม ว่ามันจะงดงามอย่างใครๆบอกไว้ โปรดทำให้ฉันมั่นใจ
สำหรับใครที่ชื่นชอบแฟชั่นและดนตรี สามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับกิจกรรมพิเศษ และข่าวสารการเปิดตัวซิงเกิลต่อไปของสน ยุคส่งไพศาล กับบทบาทนักร้องครั้งแรกได้ที่ Facebook ของ Frontage Music Label และติดตาม Special Collection นี้ได้ที่ Facebook ของ ดี เอ พี พี ค่ะ
Audio Jungle.